รั่วเด้อเป็นรถแน่ท่านคนซื้อรั่วมากก็พาอาจารย์ เอาเรียบร้อยนะครับขออนุญาตท่านเด้อเอาเรียบร้อยบอด้านในนะครับปลอดภัย ขออนุญาตท่าน
อยู่บนฐานนั้นคือทีมงานสอพรพิมลครับ นี่คือวงไฟชุดใหม่ลำตัวใหม่นะครับ
ขึ้นสูงสูง
เลยกำกับมาสี่สิบเจ็ดสิบครับเงินทางปัจจัยหากระปั่นนะครับ
ลงซาซา ท่านครับแน่นได้หลาย ขอที่งาน สอพรพิมล จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกไป นะสอพรพิมลนะจ๊ะ ล้างให้สะอาดทิศทางดีนะครับ แต่ว่าเสียงจังหวะจากที่นิ่มๆในเด้อท่านเบิ่งน้ำการไหลการเดิน ตอนนี้ถือว่าบอสายนะครับเริ่มเบียดเริ่มเบนนะครับ ยัง
หางว่าง สอพรพิมล
ทิศทางดีเยี่ยมนะครับ ควันละลายยังโปรยปลาย พอดีกันที่กระดานเลื่อม
เผาหน่อยๆนะครับ
อ่ะสุดยอดของการเดินทางครับจังหวะแรกถือว่ายอดเยี่ยมครับสพรพิมล
ผมยังเห็นควันละ